ถ้าเกิดฟังไปแล้วยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม คุณจะรู้สึกเลยว่าสินค้าตัวนี้ราคาแพงมาก นี่คือเรื่องจริง แต่ถ้าเกิดใครฟังแล้วเข้าใจโอ้สินค้าตัวนี้ ที่สุดของที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ โอเคพวกเราครับวันนี้ การแข่งขันในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ย เขาไม่ได้แข่งขันกันในเรื่องของสารอะไรที่ใส่เข้าไป เพราะปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถหาสารดีๆมาได้มาใช้ได้ใช่หรือไม่ใช่ โรงงานทุกๆโรงงานเนี่ยคุณจะเอาสารสกัดอะไรล่ะมันได้หมดอยู่แล้ว แต่วันนี้เขาแข่งขันกันในเรื่องของนวัตกรรมในการผลิตอาหารเสริมมากกว่า โอเคไหมตั้งแต่คอลลาเจนในคอลลาเจนปกติคอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วก็ในส่วนของสเต็มเซลล์ โอเคไหมอันนี้เข้าใจไหมนะครับเขาบอกว่าคนมีผิวเหี่ยวอยากเหี่ยวตลอดไปหรืออยากกลายเป็นคนผิวตึง
อยากตึง
ใครตอบตึงขอให้ตึงตลอดกาลใครไม่ตอบอะไรขอให้เหี่ยวตลอดกาลเช่นเดียวกันเอาใหม่ถ้าเราเป็นคนผิวเหี่ยวเราอยากกลับมาเหี่ยวหรืออยากกลับมาตึง
ตึง
อยากกลับมาตึงนะเหตุผลที่คนผิวตึงเกิดจากอายุหรือคนขาดคอลลาเจน
ขาดคอลลาเจน
คนขาดคอลลาเจนจึงทำให้ผิวเหี่ยวใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ดังนั้นถ้าเกิดเคยเหี่ยวแล้วอยากกลับมาตึงควรจะเติมคอลลาเจน
คอลลาเจน
ดังนั้นมันก็เลยมีการผลิตอาหารเสริมที่มีคอลลาเจนและคอลลาเจนปกติทั่วๆไปก็สกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกมาจากพืชต่างๆบ้างใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ดังนั้นแรกๆคอลลาเจนมันก็เลยมีโมเลกุลขนาดใหญ่ อะไรก็ตามแต่ที่มันมีขนาดใหญ่เวลาจะเข้าสู่เซลล์มันเข้าได้ง่ายหรือเข้าได้ยาก
ยาก
มันก็เลยทำให้ตึงยากใช่หรือไม่ใช่ต่อมาครับวิวัฒนาการในการผลิตคอลลาเจนก็ทำให้มันเล็กกว่าเดิมอีกจากคอลลาเจนปกติกลายเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ ซึ่งมันมีโมเลกุลเล็กกว่าคอลลาเจนปกติโอเคไหมเวลาเข้าสู่ร่างกายมันก็เข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่าคอลลาเจนขนาดใหญ่ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการตึงเร็วของคนมันก็เลยมีวิวัฒนาการในการผลิตคอลลาเจนไตรเพปไทด์ซึ่งเล็กกว่าคอลลาเจนเพปไทด์โอเคไหมมันก็เข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่าคอลลาเจนเพปไทด์ แต่ล่าสุดครับมันมีวิวัฒนาการในการผลิตคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งเล็กกว่าไตรเพปไทด์แต่ปัญหาคือแต่มันก็เข้าสู่เซลล์ได้เร็วกว่าคอลลาเจนเพปไทด์ใช่หรือไม่ใช่แต่ปัญหาคือไม่ว่าเราจะกินอะไรเข้าไป เวลาดื่มเข้าไปก่อนที่มันจะถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์มันต้องผ่านกระเพาะก่อนใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ในกระเพาะเรามีน้ำย่อยไหม
มี
น้ำย่อยมีฤทธิ์เป็นกรดใช่หรือไม่ใช่
ใช่
กรดก็จะไปทำลายสารสกัดที่ผ่านกระเพาะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนปกติคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์เวลาเข้าสู่ร่างกายต่อให้มันไปถึงเซลล์เร็วมันก็ถูกทำลาย
ทำลาย
จึงเหลือปริมาณน้อยมากที่ไปถึงเซลล์ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
โอเคไหมแล้วเมื่อก่อนนั้นพวกเราครับมีใครเคยรู้จักบริษัทสปอร์ตตรอนไหม
ไม่
สปอร์ตตรอนนะโอเคไหมอารากอนโอเคไหมแล้วปัจจุบันก็เป็น FPM โอเคไหมซึ่งมีสินค้านวัตกรรมที่เรียกว่า Food Matrix Food Matrix นวัตกรรมนั้นนะครับถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์และได้รางวัลโนเบล สินค้าที่ผ่านงานวิจัยและสินค้าตัวนั้นได้รางวัลโนเบลแสดงว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญ สำคัญนะโอเคมาฟู้ดเมทริกได้รางวัลโนเบลแต่นักวิทยาศาสตร์ทั้ง3ท่านนั้นน่ะ ที่เป็นคนผลิตในส่วนของนวัตกรรมฟู้ดเมทริกเนี่ยได้พัฒนาต่อยอดมาจากฟู้ดเมทริกกลายเป็นเซลไซแนป โอเคไหม เซลไซแนปคืออะไรครับเมื่อกี้นี้เขาบอกถ้าเกิดใครสนใจดูนะเซลไซแนปเปรียบเสมือนกับคนขับรถ ที่จะนำเอาสิ่งที่ในรถที่อยู่ในรถไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปในพาหนะ เพื่อให้เซลล์ไซแนปนำพาไปถึงเป้าหมายโดย ไม่ถูกน้ำย่อยในกระเพาะมันทำลาย โอเคไหม รู้ไหมครับว่านวัตกรรมนี้ เป็นนวัตกรรมที่ได้รางวัล ICANN ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก ในส่วนของ รางวัลโนเบลซึ่งเหนือกว่าใช่หรือไม่ใช่2 ปีซ้อนของประเทศแคนาดา นะครับ หลังจากนั้นมาโครงการสวทช. หรือสถาบันวิจัยนานาชาติของประเทศไทย ก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์นี้ จากผู้วิจัย เอามาเป็นผลงานของสวทช. ซึ่งความน่าเชื่อถือมีหรือไม่มีครับ โอเคไหมแต่สวทช.ยังไม่ได้ให้ลิขสิทธิ์นี้กับใคร โอเคไหมมันจึงเป็นนวัตกรรมที่ไม่เคยถูกเอามาใช้มาก่อนหน้านี้ โอเคไหม และเมื่อตอนที่ผมเข้ามาทำงานกับบริษัทแซฟแปดเดิมทีเรามีสินค้าอยู่4รายการ โอเคไหมไม่ว่าจะเป็นกาแฟชางาแล้วก็เบอร์รี่เอส แต่ผมมองว่าสินค้า4ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะขายดีแต่มันไม่ใช่เรือธง แต่มันไม่ใช่เรือธง โอเคไหม เรือธงคือทุกคนต้องใช้ ทุกคนต้องใช้ นะครับดังนั้นก็เป็นการบ้านที่ทำให้ผมกับท่านประธานคิดว่าเราจะเอาอะไรมาใช้ดี โอเคไหมเผอิญ ท่าน MD ก็คือลูกชายของท่านประธานเนี่ยก็เลยรู้จักกับในส่วนของนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยสวทช. เขาก็เลยเสนอมาว่าผลงานวิจัยเนี้ยยังไม่เคยมีใครเอามาใช้ นะครับ ท่านประธานของเราก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์
จากสวทช
ในส่วนของเซลล์ไซแนปจากสวทช. พวกเราครับคุณคิดว่าการที่ซื้อลิขสิทธิ์ ในส่วนของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก จากสถาบันวิจัยนานาชาติคุณคิดว่างบประมาณแพงหรือไม่แพงครับ
น่าจะมีพันล้าน
แพงมาก แล้วเราก็ได้ลิขสิทธิ์นี้มาเรียบร้อยเป็นของแซฟแปดทีนี้ มันก็ขึ้นอยู่ว่าทีนี้เรามีคนขับแล้วใช่ไหมเรามีคนขับแล้วไหมเรามีพาหนะแล้วใช่ไหม มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาอะไรใส่ไว้ในพาหนะนี้ มันก็มีให้เลือกสองอย่าง หนึ่งความตายกับความสวย ผู้หญิงเขาบอกว่าความตายเอาไว้ก่อนแต่ความสวยกูไม่ยอมใคร ใช่หรือไม่ใช่ ระหว่างตายกับเหี่ยวถ้าเลือกได้ ตายกับเหี่ยวเอาอันไหนดีกว่าก่อน เอาเหี่ยวก่อนเอาเหี่ยวเป็นตึงก่อนใช่เลยใช่ไอ้ตายกูตายแน่แต่นี่กูเหี่ยวกูอยากตึงก่อนจริงหรือไม่จริงครับ แล้วสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ ผู้หญิงทุกคนสู้ตาย เอาเลยนะเรื่องสุขภาพไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนได้ แต่เรื่องตึงอย่าให้ใครเห็นตึงกว่ากูก็แล้วกันกูยอมไม่ได้ โอเคไหม เราก็เลย เอาสารสกัดที่มีส่วนช่วยเกี่ยวเรื่องของผิวพรรณเต่งตึงกระชับรูขุมขนใส่เข้าไป ในนวัตกรรมเซลล์ไซแนปนี้ ถ้าจะยกตัวอย่าง ถ้าจะยกตัวอย่างนะ เอามา หนึ่งสองโอเค ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆไม่เอาหลักวิทยาศาสตร์นะไม่เอาหลักวิทยาศาสตร์นะโอเค อันนี้คือเซลล์ไซแนป ที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไร โอเคไหม ผมคือคนขับ เซลล์ไซแนป ตอนนี้มันพร้อมจะขับแล้ว แล้วมันพร้อมจะรับแล้วว่าจะรับอะไรเข้าไป ดังนั้นบริษัทเราก็เลยเลือกความตึงพวกเราครับ คนผิวเหี่ยวเกิดจากขาด
คอลลาเจน
เราก็เลยเอาคอลลาเจนใส่เข้าไป โอเคไหม คนที่เซลล์ไม่เต่งตึงเกิดจากเซลล์ขาดน้ำเราก็เลยใส่ hyaluronic acid ใส่เข้าไป เคยดูคุณอ้ำพัชราภาโฆษณาไหม hyaluronic acid เราก็ใส่เข้าไป โอเคไหมต่อมาครับริ้วรอยหมองครับริ้วรอยหมองคล้ำบนใบหน้า รอยแผลเป็นที่เกิดจากการบีบสิวมีโอเคไหมเราก็ใส่
มี
grape seed จากเมล็ดองุ่นใส่เข้าไป โอเคไหมต่อมาครับต้องการออร่าออกไหมต้องการมีออร่าไหม เราก็ใส่ SOD เข้าไป ดีไม่ดีแบบนี้ รวมกับในส่วนของสารสกัดอีก12ชนิด ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน คอลลาเจนนี้เป็นคอลลาเจนที่เราสกัดมาจากปล
นิล
านิลประเทศญี่ปุ่น เป็นปลาน้ำจืด ธรรมดาคอลลาเจนเราจะชินกับคำว่าปลาทะเลน้ำลึก แต่ปัญหาคือปลาทะเลน้ำลึกคนแพ้อาหารทะเลกินได้หรือไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องการให้ทุกคนกินได้ก็เลยเลือกเอาปลา นิลจากประเทศญี่ปุ่นเป็นปลาน้ำจืดที่มีปริมาณคอลลาเจนเยอะมากและมีคอลลาเจนที่เข้มแข็งมากๆใส่เข้าไป มีการใส่คอลลาเจนจากแอปเปิลเขียวสวิตเซอร์แลนด์ใส่เข้าไปเพราะผลงานวิจัยพบว่าเขาได้รางวัล Nobel Prize เมื่อปี 2008 ของยุโรปมาโอเคไหม เราก็จะมีการใส่ในส่วนของโคเอนไซม์ Q10
Ten
เพื่อให้เซลล์ของเราเกิดความแข็งแรง เราใส่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นผิวองุ่นเข้าไปเพื่อต้องการให้ผิวเราต่อต้านรังสี UV โอเคไหมไม่ต้องทากันแดดก็กันแดดได้ดีไม่ดีครับ เราใส่ทั้งหมด12อย่างเนี้ยใส่เข้าไปในนวัตกรรมที่เรียกว่า พร้อมๆกันที่เรียกว่า
เซลไซแนป
เซลล์ไซแนปนะโอเคไหมแล้วก็มีผม ขับพามันไป ผมจะพามันไปไหนล่ะ ตรงไหนขาดผมพามันไปให้ใช่หรือไม่ใช่ ผมก็ไปถึงไวและหน้าที่ของผมกับเซลล์ไซแนปคือป้องกันไม่ให้สารในนี้ถูกน้ำในกระเพาะมันทำลาย
ทำลาย
มันก็เหลือปริมาณสารเต็มตัวนี้เต็มที่เข้าถึงเซลล์ได้ทันทีนวัตกรรมนี้ดีหรือไม่ดีครับ
ดี
ก่อนนอนเหี่ยวตื่นมาตึงทันที ถ้าไม่ได้เหมือนที่ผมว่าเอากล่องเปล่ามาเอาตังคืนไป
โอ้
ผมกล้าท้าทายทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ นี่คือเรื่องจริงนะ อ้าวอะไรนะฮะ นับไปเลยตีนกามีบาทาสกุณากี่ตีน โอเคไหมกินไปหนึ่งกล่องถ้าเหลือมากกว่า2ตีนยินดีคืนเงิน บางคนมีเป็นฝูงไง ใช่หรือไม่ใช่ รับรองได้เหลือไม่เกิน2ตีน ที่มันลึกๆอ่ะ ไอ้ตีนกาเนี่ยมันมีร่องลึกกับร่องตื้นใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
ไอ้ตื้นๆเนี่ยกล่องเดียวยังไงก็หายแต่ถ้าไอ้ลึกก็ถามจริงมันลึกมากี่สิบปีแล้วใช่หรือไม่ใช่ อุตส่าห์ลึกมาตั้งหลายปีแต่ให้เกิดกินซองเดียวจะให้มันหายไปไม่เสียดายมันบ้างเหรอ อุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งหลายปี อยู่ดีจะให้หายมันไปเลยมันไม่ยุติธรรมใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นน่ะรากแก้วที่มันอย่างลึกอ่ะ ถ้าจะให้มันหายไปมันต้องใช้เวลา แต่น้อยนะถุงน้ำใต้ตาตีนกาวที่มันบางๆเนี่ยยังไงมันหายแน่พวกเราครับ ผมกล้าท้าแบบเนี้ย หนึ่งกล่องถ้าตีนกาไม่หายไปบ้างเนี่ยยินดีคืนเงินสู้ไหม
สู้
ถ้าไม่หายก็กินของฟรีมาเอาตังค์คืนจากผมนี่ไง ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
จะไม่กลัวอะไรท้าขนาดนี้บางคนกูดูก่อนงั้นก็เหี่ยวต่อไปเถอะ
<laughs>
พวกเราครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเอาแก้วเอาน้ำมา โอเคนะครับทีนี้ใครบ้างที่มีโอกาสทานในส่วนของตัว เซลล์ไหนไปแล้วบ้าง
ทานแล้วทานแล้ว
เอ้ยไปพิมพ์มาดิ วันนี้กูจะขายเซลล์ไซแนปอย่างเดียวกูจะไม่ขายแล้ว อ่ะกูลงไปหามันก็ได้
<laughs>
กินเซลล์ไซแนปไปกี่ซองแล้วลูก
12 ซอง
12 ซอง
12 ซอง
ขอโทษนะพี
กล่อง
่ น้องคนนี้ไม่ใช่คนไทยนะ เป็นคนพม่า เป็นคนพม่าเมื่อก่อนหน้าไม่ได้อย่างนี้นะเมื่อก่อนเหี่ยวนะ นี่คือเรื่องจริง หนูกินไป12ซองเนี่ยกินวันละกี่ซองลูก
4 ซองค่ะ
กินวันละ4ซอง
โอ้โห
คนพม่ากินวันละ4ซองไม่เสียดายเพราะกลัวเหี่ยวแต่คนไทยเหี่ยวไปแล้วขอกินวันละซองทำไมกลัวหมด ใช่หรือไม่ใช่ โอเคไหมแล้วกินไป12ซองกินไปทั้งหมด3วันใช่ไหมใช่
ค่ะ กล่องที่สองแล้วค่ะ
กล่องที่ 2แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างลูก
ตึงมากเลย
ตึงมากตึงแก้มจะปีอยู่แล้วเนี่ยแก้มจะแตกอยู่แล้วเนี่ย โอเคว่าไม่โกหกนะ
ใช่ค่ะ ไม่โกหกค่ะเพราะ
เขาคนไทยนะไม่โกหกนะ
ไม่โกหกค่ะ
อ่
กล่องที่สองแล้ว
ารู้สึกดีไหม
ดีค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอเคขอบคุณน้องพิมพ์ครับขอบคุณน้องพิมพ์ครับ อ่ะไหนใครมีความรู้สึกว่าอยากระบายบ้าง
อย่างนั้น
มีไหมอยากระบายบ้างกูอยากจะระบายแต่จะขาดไอ้ที่ผ่านมากูอยู่มาทั้งชีวิตพอมากินในส่วนของเซลล์ดีไม่กี่ซองกูตึงเลยมีไหมมีไหมมีไหม นะมีไหม มีไหม รู้แล้วมันได้กินออกมาทำไมไม่ได้กินอ่ะ คนที่กินไปแล้วอ่ะคนที่ได้กินอันดับแรกอร่อยไหม
อร่อย
อ่ะคุณพี่มาคุณพี่มา พี่คนนี้แหละชัดเจนมากเพราะว่าเมื่อพุธที่แล้วผมเห็นพี่เนี่ยยังเหี่ยวกว่านี้
ใช่
โอเค
ครับที่ผมทานนะครับว่าเราฟังแล้วใครๆก็รอวันเสาร์ที่แล้วนะครับนะพอได้ไปเสร็จแต่ผมไม่ได้มาวันเสาร์ผมมาวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์เนี่ยผมเห็นแล้วผมสั่งไปสี่กล่องนะครับสั่งไปแล้วก็
อ่าอ่า อ่า อืม ครับ
ตอนนี้ผมทานเช้า
อ่า
แล้วก็ก่อนนอนแล้ววันละสองเที่ยวครับผมกินไปรู้สึกว่าหน้าพอตื่นขึ้นมาเราจับหน้าเราเนี่ย
อ่า อ่า
นุ่ม
มันผิดปกตินะครับว่ามันกระชับขึ้น
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นะครับว่ามันหน้ามันใช่อ่ะแล้ว
อืม
มันตอบโจทย์ได้ครับแค่วันเดียวนะครับแล้วพอวันที่สองในวันนี้เป็นวันที่สาม
อ่า เออ อ่า
ผมก็ แชร์ประสบการณ์ว่าตรงนี้ที่ผมเห็นแล้วมันได้กับตัวคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้นะครับแต่เราอ่ะเราจะบอกสินค้าเราดีเนี่ยเราต้องเริ่มจากตัวเรานะครับ
อืม อ่า อ่า เออ
ผมคิดว่าตัวนี้แหละจะเปิดใจทุกๆคนได้
เออ เออ
คนเราเนี่ยครับไม่ต้องกลัวว่าจะแก่หรือจะอะไรนะครับเพราะถ้ากินมาแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลด้วยตัวเราเองเมื่อพอตัวเราดีแล้วเนี่ยเราสามารถจะบอกทุกคนได้ใช่ไหมฮะนี่ครับมันจะทำงานง่ายครับผมก็ผมคิดว่าสินค้าที่ดีอย่างนี้นะครับถ้าทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะใช้น่าจะลองมันเป็นอะไรว่ามันเป็นหัวเจาะครับผมคิดว่าไงครับ
อืม อืมอ่า อ่า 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 อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่รู้ไหมครับว่าผมเนี่ยเกิดมาไม่เคยหน้าตาดีเท่าวันนี้มาก่อนเลย หน้าผมมันตึงจะแตกเลยนะอ่ะจริงๆนะจริงๆจริงๆลองลูบผิวผมดิ พี่ลองลูบผิวผมดิ ลื่นไหมลื่นไหม ไม่เคยให้ผู้หญิงมาตอบแตะต้องตัว ทุกวันนี้ถ้าเกิดผมเป็นปลากัดแล้วผมท้องรายวันเลยทุกวัน <laughs> ผมกล้าบอกพี่เลยครับว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้กินวันละซองผมกลัวแก่ ผมกลัวแก่ทุกวันนี้บรรยายแต่เซรั่มดีแต่ไม่เคยกล้าบรรยายกาแฟ เพราะ กาแฟเราเป็นกาแฟช่วยลด